รู้สึกดีใจนะครับที่เห็น นักเรียนนะครับที่มาเรียนวันนี้เขาตั้งใจเขามุ่งมั่นที่จะเรียนรู้มวยไทยของเรานะครับ เห็นเขาเห็นรอยยิ้ม เห็นเสียงตบมือเขาแล้วก็ ปลื้มใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่มาเรียนมวยไทยกับพวกเราครับ
แล้วทุกคนได้เรียนรู้แบบ มวยไทยจากคนไทยจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะ แล้วก็เหมือนเป็นทำการโปรโมทประเทศไทยไปด้วยค่ะ
ความประทับใจครับผมคือ ลูกศิษย์ครับผมแล้วก็สนุก แล้วก็ทีมงานน่ารักทุกคนครับผม
อยากจะขอขอบคุณสำหรับแฟนมวยชาวไทยนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติด้วยครับที่คอยสนับสนุนผมนะครับ ทั้ง การชกแล้วก็เรื่องการมาสัมมนานะครับ ทุกคน อยากคือตั้งใจเรียนรู้มากนะครับ ผมเห็นตรงนี้แล้วผมก็รู้สึกปลื้มใจแทนนะครับ แล้วก็หวังว่ามวยไทยเราจะ โด่งดังทั่วโลกแน่นอนครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม มวยไทยในคาลการีแคนาดา นะครับก็คือ Master Class ซึ่งเราก็มี master มา 3 คนก็คือยอดแสนไกล แสนชัย แล้วก็ดวงดาวน้อยนะครับซึ่งแน่นอนครับเก่งทั้งคู่มีประสบการณ์เก่งทุกคนมีประสบการณ์ทุกคนนะครับแล้วก็มาเผยแพร่ เทคนิคต่างๆให้กับ ผู้ที่เข้าเรียน 1 วันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับนี่ก็คือ ความยิ่งใหญ่ของมวยไทยเรา มีตั้งแต่อายุเด็กๆไม่ถึง10ขวบก็มีนะครับไปจนถึง50กว่าขวบก็มีที่เข้ามาเรียนที่อยากสัมผัสมวยไทยอยากได้เรียนรู้เทคนิค อยากเก่งมวยไทยการที่เรามาอย่างนี้นะครับมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ที่ ชื่นชอบมวยไทยนะครับ มีความอยากเรียนมวยไทยนะครับแล้วเขาก็มากันแล้วก็จากนี้ไปผมก็เชื่อว่า แรงบันดาลใจเหล่านี้ก็จะทำให้เขา แข่งขันยิ่งขึ้นนะครับไปเรียนต่อที่ประเทศไทยจากนี้ไป step ต่อไปหรือสถานที่ต่อไปก็จะเป็นลอสแอนเจลิสนะครับซึ่งก็อีก7วันข้างหน้านะครับ จากนั้นก็จะไปประเทศอื่นๆต่อ
Please look round the hall.